วงนี้นะครับผม ลืมพูดสิบลืมพูดสิบ อ่ะลุกขึ้นมาเต้นมาจอยกันหน้าเวทีพร้อมกันฮะ เชื่อ เฮ้ยเฮ้ย แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโงแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโงสิบบ่หูดมาโชคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอละนาย ชะเฮ้ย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 กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณลูกหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอละนา เชื่อ เฮ้ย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  โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  เชื่อ แม่เอเนจีเหลือล้นเหลือเกินนะ เชื่อ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเบานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเบานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนาย เฮ้ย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 กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนาย เฮ้ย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  โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ หัวสิบหัวสิบหัวสิบโอ้ ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  สุดท้ายแล้วมา ชะเฮ้ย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  ขอบคุณครับ สนุกไหมฮะ สนุกไหมครับ เหนื่อยกันหรือยังฮะ ยังไม่เหนื่อย อ่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตน้องลีโอแป๊บหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ใครสวัสดีค่ะใครอยากจะเอาพวงมาลัยให้น้องเอาให้ตอนนี้ได้เลยอ่ามา
โอ้ยขอบคุณครับ
มาเลยมาเลย แม่แม่คนไหนอยากจะเอาพวงมาลัยให้น้องลีโอมาตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้แม่แม่ห้าชั่วโมงเต็ม
ห้าชั่วโมงเต็มเลยเหรอพี่
<laughs> นานไปใช่ไหม
นานไปครับ
นานไปเนาะอ้าวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพอดีเมื่อกี้แม่แม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
request บอกแม่ถือไว้นานแล้วเหงื่อออก <laughs> อยากจะรีบมาให้
ขอบคุณครับ อุ้ย ขอบกระปุกออมสินขอบคุณมาก
ลีโอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะแม่แม่เชิญค่ะใครจะเอามาลัยให้น้องลีโอนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อย่าอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวจะมีความสนุกสนานกันต่อนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เชิญเลยตอนนี้ โอ้โห
ขอบคุณครับ
จัดเต็ม จัดเต็มทั้งมือทั้งคอ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญแม่ๆเลยค่ะใครจะเอาพวงมาลัย มาให้น้องนะต่อแถวได้เลย
ขอบคุณครับ
อ่ะขออนุญาตแถวเดียวนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตแถวเดียวเพื่อความรวดเร็ว
อ่ะ เสือขอบคุณครับ มีชื่อไหมฮะคนนี้ ตัวนี้ ชื่ออะไรดี
ลีโอน้อย
ลีโอน้อย
<laughs> ฉันตั้งชื่อให้ก็ได้
นะ ลีโอน้อยกับลีโอใหญ่นะครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ น่ารักมาก
อ่ะแม่แม่แถวเดียวนะขอแถวเดียวจะได้เร็วๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
มงกุฎก็มา
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โห
อืมมอบมงให้ลีโอด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญเลยนะคะและอย่าเพิ่งไปไหนยังไม่จบนะ
ขอบคุณครับ
ยังมีความสนุกสนานรออยู่นะคะ
จับมือหน่อยลูก โอ้ยปีแล้วก็มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าเชิญค่ะเชิญ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หล่อมากขอบคุณครับ
อ่ะใครใครมอบเสร็จแล้วนั่งที่ได้เลยนะ
ครับ
ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืมเป็นไงแต่ละคน
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวท่านท่านที่ให้เสร็จแล้วนั่งที่ได้เลยนะคะความสนุกยังไม่หมดนะน้องยังจะร้องเพลงต่อนะคะแต่ตอนนี้สักครู่หนึ่งเปิดโอกาสให้แม่แม่เอา
ขอบคุณครับ ให้มันฝากมา
มาลัยมอบให้นะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ อ่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งทุกคนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ เดี๋ยวจะมีความสนุกสนานของสองคู่หูดูโอนะคะทั้งน้องซันและก็น้องลีโอนะคะ
ถือว่าให้พักหายใจหายคอก่อนอ่ะขอบคุณครับ
ให้ลีโอพักหายใจไปด้วยนะเมื่อกี้ร้องแบบว่ารัวมาก
<laughs> แม่ ขอบคุณครับ
เออ
โอ้ยขอบคุณครับ
ลีโอคอไม่หักห้ามลงเวที
โอ้โห คอหักก็กลับบ้านไม่ได้พี่เอ้ยไม่ต่างกันขอบคุณครับ
โอ้ยมาลัยหนักๆมาลัยแม่ตบกันหนักๆเลยวันนี้
โอ้สมุทรสงครามขอบคุณครับ
เอามาจ้ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
จัดเต็ม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วยังมอบกันไม่เสร็จนะคะสุดยอด
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ย เวลาผ่านไปไวมาก
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ขอบคุณครับ
วันนี้แม่ๆเขาตั้งใจมานะเตรียมมาให้น้องลีโอเต็มที่เลย
ขอบคุณคร
อืมอามงอาม่าน่ารัก
ับ ขอบคุณครับ
อ่า เอามอบเสร็จแล้วนั่งเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะได้สนุกสนานกันต่อ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
ชอบชอบความประคองมง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเค
สวัสดีครับ
หมดหรือยังหมดหรือยัง อ่า
ขอบคุณครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ได้สัมผัสน้องทุกคน
ขอบคุณครับ
อ่าที่รักต่อแถวข้างๆรอไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ มอบมอบแล้วก็นั่งที่เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยังมีความสนุกสนานรอกันต่อนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค
โอ้ยน่ารักมากวันนี้กำลังใจยังล้นหลามเหมือนเดิมนะฮะ
ล้นหลามจริงๆวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลย
ครับ
มอบเสร็จแล้วกลับที่นั่งได้เลยนะจ๊ะที่รัก อ่า
ขอบคุณครับโอ้มีผ้าห่มด้วย ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณ อ่าขอบคุณครับ
อ่าแม่แม่ก็ไม่ได้ขอเลยหรอกขอแค่สัมผัสน้องนิดนึง
ขอบคุณครับ
แม่ก็ภูมิใจแล้ววันนี้แม่จะไม่อาบน้ำ
สวัสดีครับ
แม่จะเก็บมือไว้ดม หนูรู้หนูรู้
โอ้โห จริงไหมเนี่ย
จริง
จริงไหมทุกคน
เห็นไหม
โอ้โห แหม่
เนาะขอแค่สัมผัสน้องแค่นั้นแหละเราจะเก็บมือนี้ไว้ไม่ล้าง
ขอบคุณครับโอ้ น่ารักมาก ขอบคุณครับเพิ่งเจอครั้งแรกขอบคุณครับ
โอ้ยแม่แม่น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปหน่อยได้ฮะ
โอเค
มา
ความสนุกยังไม่หมดนะ อย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวทุกคนว่าจบแล้วยังไม่จบยังมันต่อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีความสนุกรอกันต่อ
สวัสดีครับ
โอ้ยแม่แม่แต่ละคน
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เห็นไหมไม่ได้อะไรหรอกขอสัมผัสน้องนิดนึงจะเก็บมือไว้ โอเค มี